ก็สวัสดีผู้ชมช่องไลฟ์สายหวยทุกท่านนะครับ ก็คลิปนี้เป็น ข้อมูลชุดสรุป สองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งครับหรือว่าสองตัวบนครับ รางวัลที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเป็นข้อมูลชุดที่หนึ่ง ก็เลขที่สรุปไว้นะครับก็มี สิบห้าชุดนะครับทั้งหมดนะครับ ก็ผมจะพาย้อนไปดูนะครับงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมานะว่าเลขมันเข้ายังไงนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อในงวดนี้นะครับ ก็ในงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ชุดที่หนึ่งนะครับ ชุดที่หนึ่งของเรานะครับข้อมูลชุดที่หนึ่ง ก็เข้าไปที่ชุด อี เอฟ นะครับผม ชุด อี เอฟ เข้าที่ ห้าเก้านะครับ ห้าเก้าก็คือเข้าตัวกลับ นี่ครับชุด อี เอฟ ห้าเก้าเก้าห้า ก็เข้าไปตัวกลับ ส่วนงวดนี้นะผม วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ก็ได้ชุดสรุปตามนี้นะครับผมก็ลอง นำไปพิจารณาดูนะครับผม สำหรับท่านในที่ ชื่นชอบนะครับ ก็นำไปใช้เป็นแนวทางได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามก็ ขอให้ถูกรางวัลทุกท่านเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ